สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็จะ มาเพิ่มเติมข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์การรบในสมรภูมิช่องบก มูลเหตุแรงจูงใจที่ต้องเล่าเรื่องนี้อีกนะครับเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี จำนวนมากนะครับได้โทรศัพท์เข้ามาบางคนบางท่านก็ส่งข้อมูลเข้ามาตามเพจตามเฟซตามไลน์ตาม TikTok บอกว่าอยากให้ลุงนนท์เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในสมรภูมิช่องบกให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นเอารายละเอียดให้เยอะๆไม่เอาเฉพาะกองร้อยของตนเองว่าอย่างนั้นซึ่งในความเป็นจริงผมก็ต้องบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทหารผ่านศึกจากทุกกองพลจากทุกกองพันนะครับว่าเรื่องราวเหตุการณ์การรบในสมรภูมิช่องบกเนี่ยผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังหลายคลิปแล้วก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์อีกจำนวนไม่น้อยนะครับก็นำเรื่องราวเหตุการณ์การรบที่ช่องบกมาทำคลิปแล้วก็ส่งเข้าสู่ระบบของ YouTube TikTok แล้วก็ตามเพจตามเฟซนี่ก็เยอะนะครับแต่ว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งบอกว่า ไม่เห็นเลยไม่เคยเจอว่าอย่างนั้นอยากให้ลุงนนท์เนี่ยนำข้อมูลเรื่องราวเหตุการณ์ในการรบที่ช่องบกเนี่ยมาทำคลิปอีกสักครั้งหนึ่งเอารายละเอียดให้เยอะๆอย่าเอาเฉพาะกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรซึ่งเป็นต้นสังกัดของลุงนนท์ เอากองร้อยอื่นบ้างว่าอย่างนั้นนะครับก็คิดหนักแหละพี่น้องนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้เคยเล่าผมก็เล่าเฉพาะกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรเพราะว่าการรบในครั้งนั้นนะครับผมจะมองเห็นภาพเฉพาะในกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรเท่านั้นส่วนอื่นๆนะครับมันเป็นเพียงข้อมูลมันเป็นเพียงคำบอกเล่าปากต่อปากเท่านั้นนะครับรายละเอียดก็จะไม่เยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ให้พี่น้องเสียกำลังใจไหนๆพี่น้องก็อยากฟังก็จะเล่าให้ได้ฟังคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาแบบกระชับกระชับไม่ต้องเยอะนะครับเอาเนื้อเนื้อน้ำเนี่ยตัดออกไปก่อนนะครับเรื่องราวเหตุการณ์การรบที่ช่องบกก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมขึ้นไปสองครั้งครั้งแรกขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ภายใต้แผนยุทธการ ดี แปด ในขณะนั้นสถานการณ์เนี่ยเนินสามแปดสองเนินสี่ศูนย์แปดเนินสี่เจ็ดเจ็ดเนินห้าร้อยพวกเนี้ยถูกกองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ยขึ้นมายึดพี่น้องจากนั้นกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเนี่ยเขาก็ได้ส่งกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่จำนวนมากทหารราบทหารม้าพวกปืนยงปืนใหญ่เนี่ยถูกส่งเข้าไปหลายค่ายขออภัยที่จำได้ไม่หมดและส่วนหนึ่งที่ กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองส่งไปก็คือกำลังพลอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยนั่นเองผมมีโอกาสเดินทางไปที่นั่นนะครับครั้งแรกเนี่ยขึ้นไปประจำการอยู่ที่ฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียนเนินสามร้อยนะครับขึ้นไปอยู่ที่นั่นนะครับก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลายเดือนเหมือนกันพี่น้องนะครับแต่ว่าช่วงนั้นสถานการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยรุนแรงพี่น้องมันมีการปะทะเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เปิดยุทธการใหญ่นะครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับแต่แม้ว่าไม่ได้เปิดยุทธการใหญ่แต่ว่ามีพี่น้องทหารของฝ่ายไทยเนี่ยเหยียบกับระเบิด ได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพจำนวนมากในกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พันหนุ่มฤทธิไกรเนี่ยนะครับมีสองนายอาสาสมัครทหารพราน ตองหล่อจิตและอาสาสมัครทหารพรานสาครเกตสมนะครับก็เหยียบกับระเบิดในแผนยุทธการ ดี แปด นะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นถามว่าลำบากไหมโคตรลำบากเลยพี่น้องนะครับคือแต่ละวันเนี่ยต้องออกลาดตระเวนนะพี่น้องไปเก็บข้อมูลข่าวสารบางครั้งก็ไปเจอกับระเบิดจากนั้นก็ไปเก็บกู้กับระเบิดวันดีคืนดีก็ปะทะกับกองกำลังทหารเวียดนามวันดีคืนดีก็ไปเจอกับหน่วยเฉพาะกิจแปดสามแปดนะครับซึ่งเป็นอของฝ่ายไทยเข้าไปช่วยรบในประเทศกัมพูชาบางครั้งก็ไปเจอกับ ทหารของเขมรสามฝ่ายก็เจอกันบ่อยพี่น้อง นะครับในช่วงนั้นสถานการณ์เป็นแบบนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลายเดือนเหมือนกันจากนั้นก็มีคำสั่งให้เดินทางกลับไปที่ค่ายปักธงชัยนะครับเมื่อเดินทางไปถึงค่ายปักธงชัยเนี่ยทุกคนนะครับชโยโห่ร้องเลยพี่น้องชโยเชคือรอดตายพี่น้องนึกออกไหมนะครับทีแรกเราเข้าไปในพื้นที่เราคิดว่ามันจะต้องมีได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมากนะครับแต่ว่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าเนี่ยในช่วงนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงสองนายนะครับตามที่เล่าก็คือสาครเกตสมกับตองหล่อจิตเท่านั้นนะครับส่วนกองร้อยอื่นๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะเละเหมือนกันโดยเฉพาะทหารหลักก็คือทหารกองประจำการจากกองพลจากกองพันต่างๆก็มีข้อมูลข่าวสารว่าปะทะกันอยู่เรื่อยนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสขนกำลังพลออกมาส่งที่โรงพยาบาลอำเภอนาจรวยอำเภอน้ำยืนนี่ก็ค่อนข้างเยอะตอนนั้นนะครับแต่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลายเดือนแล้วก็มีคำสั่งให้จบภารกิจกลับไปที่ค่ายปักธงชัยนะครับก็ไปพักหนึ่งเดือนพี่น้องพอกลับมาปุ๊บหน่วยเหนือนะครับก็คือชคหนึ่งสามนะครับท่านก็มีคำสั่งบอกว่าให้กำลังพลจากกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มฤทธิไกรกองร้อยเก้าห้าสองเห่าดงกองร้อยเก้าสี่ศูนย์พานุมาตรกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดอินซีเหินพวกเนี้ย บอกว่า สี่กองร้อยเนี่ยต้องเดินทางกลับไปที่ช่องบกนะนะครับถามว่ากองร้อยอื่นเขาไปไหมมันมีการสลับสับเปลี่ยนกำลังพลอยู่ตลอดก็บอกพี่น้องตรงๆว่าจำได้ไม่หมด นะครับแต่ว่าในช่วง ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยที่เขาเปิดยุทธการ ดี เก้า ขึ้นมาหรือว่ายุทธการ เผด็จศึกเนี่ย นะครับก็มีสี่กองร้อยที่เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่เนิน สี่ศูนย์แปด นะครับก็ไปอยู่ที่ถ้ำบอนก็อยู่นะครับอยู่ที่ห้วยพลานเสือก็อยู่สถานการณ์ในขณะนั้นก็เริ่มทวีความรุนแรงพี่น้องเพราะว่าทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับเขาเปิดยุทธการใหญ่และจะต้องเคลื่อนกำลังทหารเข้าไปยึดเนินเล็กเนินน้อยซึ่งคนของทหารเวียดนามเฮงสำรินเขามายึดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น เนินสี่ร้อยเนินสี่ศูนย์แปดเนินสามแปดสอง เนินห้าร้อยเนินสี่เจ็ดเจ็ดพวกนี้ นะครับก็จะต้องยึดคืนมาให้หมดในช่วงนั้นหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทหารเวียดนามเนี่ยมันขึ้นมายึดเนินเล็กเนินน้อยบนเทือกเขาพนมดงรักได้อย่างไรนะครับก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าในอดีตในพื้นที่แถบนั้นมันเป็นป่าดงดิบพี่น้องมันไม่ได้แบบเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มันมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะครับอย่างพี่น้องไปที่บ้านโนนสูงใช่ไหมอยากไปเที่ยวเนินห้าร้อยเดี๋ยวนี้ก็จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวโอ้ยสวยงามพี่น้องแต่บนความสวยงามใครจะรู้ว่าเออในพื้นที่แถบนั้นมี ทหารไทยไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่อาสาสมัครรักษาดินแดนตำรวจตระเวนชายแดนอาสาสมัครทหารพรานได้พลีชีพเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงที่เขาเปิดยุทธการนะครับตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าเนี่ยนะครับได้เคลื่อนกำลังเข้าไปปะทะกับกองกำลังทหารของเวียดนามแล้วก็พลีชีพสองนายก็คือ อาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์ใช่ไหมแล้วก็อาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลาวันตอนนั้นจำได้ว่ามันน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องวันนั้นเกิดการปะทะหนักทางด้านหน้าเนี่ยนะครับทหารราบทหารม้า ทหารพรานประจำถิ่นเนี่ยเขาขึ้นโจมตีทางด้านหน้าแต่ว่าไอ้กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มฤทธิไกรเนี่ยถูกสั่งให้ไปบล็อกอยู่ทางด้านหลังเนินสี่ศูนย์แปดพี่น้อง นะครับถามว่าไปบล็อกทำไมในเมื่อเขาโจมตีกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่ทางด้านหน้า ทางผู้ใหญ่ทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงเขาบอกว่าทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มฤทธิไกรมันมีความเชี่ยวชาญมันมีความชำนาญในการรบจากนั้นส่งไปอยู่หลังแนวพี่น้องป้องกันไม่ให้ทหารเวียดนามมันเคลื่อนกำลังเข้าไปสนับสนุนการรบที่บนเนินสี่ศูนย์แปดพี่น้องนะครับแต่ว่าในช่วงบ่ายๆของวันที่ยี่สิบสี่นะครับทางด้านด้านหน้าเนี่ยนะครับทางด้านทิศเหนือ ทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่ก็โจมตีทางด้านนั้นทางทหารเวียดนามเนี่ยเคลื่อนกำลังเข้ามาทางด้านหลัง นะครับแล้วก็เกินเกิดการปะทะกับกองกำลังทหารพรานนะครับวันนั้นก็มีเก้าสี่ศูนย์พานุมาตรเนี่ยก็โดนเต็มๆพี่น้องเก้าห้าแปดดีซีเหินนี่ก็โดนนะครับจ่าสิบเอกราชันวัชยวัชระเนี่ยก็โดน ดำเนินปัญญาดีเนี่ยก็โดนพี่น้องโดนหลายนายเก้าห้าสองพวกนี้โดนหมดพี่น้อง นะครับแต่ว่า ก็ ฝ่ายเรายึดไม่ได้พี่น้องพอยึดไม่ได้คำสั่งหน่วยเหนือบอกว่าให้ถอนกำลังออกมาก่อนถอนกำลังออกมาก่อนไว้อย่างนั้นก็ถอนกำลังแล้วก็ไปปรับกำลังกันใหม่นะครับสถานการณ์ในช่วงนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับพอวันที่ สิบสามวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเขาก็เปิดยุทธการใหญ่เคลื่อนกำลังเข้าไปอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันดังกล่าวเนี่ยพี่น้อง นะครับ เครื่องบินรบ เอฟ ห้า จากสนามบินจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย บินมาเลยงึงงึงงึงแต่เช้าเลยพี่น้องนะครับจากนั้นปักหัวดิ่งลงที่เนินสี่ศูนย์แปดปล่อยระเบิดพี่น้องตุ้ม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 โอ้โหพวกเศษดินเศษหินนี่ทะคุ้งไปทั่วเปลวไฟนี่ลุกบึ้มก็ไปเหนือยอดไม้ในพื้นที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกนะครับพอสายๆนิดนึง ทหารปืนใหญ่จากบ้านเก่าขามจากบ้านโพนทองเขาก็ระดมยิง ปืนใหญ่เข้าไปบริเวณเนินสี่ศูนย์แปดช่องบกนะครับจากการยิง ปืนใหญ่เข้าไปแล้วก็จากเหตุที่เครื่องบินรบเข้าไปบอมเนี่ยไปทิ้งบอมเนี่ยนะครับก็ทำให้พวกเบิร์มพวกบังเกอร์ ของทหารเวียดนามเนี่ยได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะทีเดียวจากนั้นสายๆนิดนึงนะครับเขาก็ปล่อยกำลังทหารราบขึ้นประจันบานกับทหารของเวียดนามเฮงสำลินนะครับแล้วก็เกิดการสู้รบกันแล้วก็มีกำลังพลของฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีบัดดี้ของผมนนท์นาวินก็คืออาสาสมัครทหารพรานเดชกิจสันเทียนะครับเป็นชาว หมู่บ้านสามหลังนะครับตำบลโคกเริงลมอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิก็เสียชีวิตในสมรภูมินี้ด้วยกันนะครับทีนี้ เล่ามาถึงตรงนี้มีพี่น้องหลายคนหลายท่านบอกว่าให้ลุงนนท์สรุปหน่อยได้ไหม ว่าการปฏิบัติภารกิจ ที่ช่องบกเนี่ยมันมีการลาดตระเวนรบเนี่ยกี่ครั้งได้รับบาดเจ็บกี่นายเสียชีวิตกี่นายเออเหยียบกับระเบิดกี่นายช่วยสรุปให้หน่อยได้ไหมว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าผมมีข้อมูลนะครับมีข้อมูลอยู่นะครับก็เป็นข้อมูลจากการรบนะครับก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วย นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ท่านพันเอกพิเศษวันชัยอัมพุนันท์หรือว่าพ่อโป้นะครับท่านก็ได้มอบให้กับกำลังพลอาสาสมัครทหารพรานนะครับแล้วก็กองอยู่ทางด้านโน้นก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่ที่ข้างผมเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเป็นวีรกรรมการสู้รบที่เขาค้อนะครับคือผมไปถ่ายเอกสารมานะครับไม่ได้เอามา จากกองทัพภาคที่สองแต่ว่าสมัยนั้นนะครับก็เขาทิ้งเขาขว้างเขาไม่ได้เก็บไว้นะครับก็ไปถ่ายเอกสารมาก็พอมีข้อมูลข่าวสารที่จะมาเล่าอยู่นะครับทีนี้สำหรับการสู้รบในพื้นที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกเนี่ยกำลังพลทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเข้าตีจริงๆเนี่ยเข้าปฏิบัติภารกิจเคลื่อนกำลังจำนวนมากเข้าโจมตี ที่เนินสี่ศูนย์แปดจริงๆเนี่ยจำนวนสามครั้งพี่น้อง นะครับสามครั้งเป็นครั้งที่ใหญ่มากมีกำลังพลได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยเยอะมากนะครับคือเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีสามครั้งนะครับปะทะกับกองกำลังของทหารเวียดนามจริงๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเจ็ดครั้งพี่น้องห้าสิบเจ็ดครั้งนะนะครับเออหากพี่น้องท่านใดที่จะนำไปทำคลิปก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปเปิดเผยได้นะครับเหยียบกับระเบิดจริงๆเลยเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยจำนวนยี่สิบห้าครั้งนะครับแล้วก็มีการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบในพื้นที่รอบๆบริเวณเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งท่านฟังไม่ผิดครับพี่น้องมีการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบในพื้นที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งมีกำลังพลอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมของค่ายปักธงชัยพลีชีพในพื้นที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบก วงเล็บเฉพาะเนินสี่ศูนย์แปดช่องบกเนี่ยจำนวน สิบเอ็ดนายพี่น้องพลีชีพในการปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยบริเวณเนินสี่ศูนย์แปดจำนวนสิบเอ็ดนายได้รับบาดเจ็บสาหัสพิการทุพพลภาพเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบนายท่านฟังไม่ผิดครับหนึ่งร้อยยี่สิบนายนะครับนี่คือวีรกรรมของท่านพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยแล้วก็มีพี่น้องสงสัยอีกว่าเอ้าแล้วไอ้พวกกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินเนี่ยเขามีเจ็บมีป่วยมีตายบ้างไหมว่าอย่างนั้น ซึ่งตรงนั้นนะครับก็มีข้อมูลที่สามารถอ้างอิงได้บอกว่า กองกำลังทหารของเวียดนามได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก มันก็มีข้อสงสัยตามมาพี่น้องทำไมมีแต่ข้อมูลที่บอกว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจำนวนมากทุกครั้งทุกเหตุการณ์ทุกข้อมูลทุกข่าวสารจะมีเหมือนกันหมดบอกแบบเดียวกันหมดก็คืออย่างนี้พี่น้องนะครับเมื่อเขาเปิดยุทธการใหญ่ๆเปิดการสู้รบไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามผกคหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าปราบปรามกองกำลังทหารลาวปราบปรามกองกำลังทหารของเขมรแดงอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีเปิดยุทธการเป็นแผนยุทธการขนาดใหญ่นะครับมีกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก เคลื่อนกำลังเข้าไปเกิดการปะทะกันฝ่ายเขา นะครับฝ่ายข้าศึกเนี่ยหากเขาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะลากร่าง นำร่างของคนเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่กลับไปยังประเทศเขาเหมือนกันนะครับในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยยิ่งต่อสู้กับอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยนะครับเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บเขาก็เอาคนของเขาไปนะครับรู้สึกว่ามันล่อแร่เนี่ยเขาตัดศีรษะเลยพี่น้องนะครับเอาหัวไปทิ้งที่อื่นให้เหลือเพียงร่างจากนั้นก็ฝัง อย่างในพื้นที่อำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีเนี่ยก็เจอบ่อยพี่น้องในอำเภอวัฒนานครอำเภอสระแก้วของจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตเนี่ยก็เจอบ่อยนะครับมีแต่ร่างนะครับที่เน่าแบบเฟะแต่ว่าหาศีรษะไม่พบนะครับอย่างรบกับเวียดนามนี่ก็เหมือนกันนะครับหากคนของเขาได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเล็กน้อยไม่ว่าจะสาหัสเขาก็จะนำร่างคนของเขาเนี่ย ออกจากพื้นที่การสู้รบและที่สำคัญหากมีการสูญเสียนะครับก็คือเสียชีวิตเนี่ยเขาจะรีบนำร่างของพวกเขาเนี่ยออกจากพื้นที่การสู้รบหากจะถามว่าทำไม เขาจะต้องนำร่างของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการสู้รบออกจากพื้นที่ทิ้งไว้ได้ไหมก็ต้องบอกพี่น้องนะครับว่าทิ้งไว้ได้แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งบอกเหตุให้เรารู้ว่า ทหารของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเจ้าผอคหรือว่ากองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ย เสียชีวิตเท่าไหร่ได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดนะครับทุกหน่วยนะครับอย่างทหารไทยก็เหมือนกันได้รับบาดเจ็บ กี่นายอย่างเงี้ยเขาไม่บอกหรอกพี่น้องบาดเจ็บกี่นายสาหัสกี่นายพลีชีพกี่นายในเบื้องต้นสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่บอกกันพี่น้อง นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมานะครับมันก็มีสื่อโซเชียลเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะตามเพจตามเฟซตามไลน์เนี่ยนะครับมันจะมีส่งข้อมูลช่องนี้มันไปหาข้อมูลข่าวไม่ได้เอ้าช่องนี้มันสามารถไปหาได้นะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสื่อโซเชียลกับทหารในพื้นที่เนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยรู้จักคนนั้นเขาก็ให้ข้อมูลมานะครับแต่พอไปถามคนนี้เขาก็ไม่ให้ข้อมูลอย่างคนนี้เขารู้จักกับคนนั้นเขาให้ข้อมูลแต่ไปรู้จักกับคนนี้เขาก็ไม่ให้ข้อมูลนะครับมันมันก็สับสนเพราะฉะนั้นสมัยนี้นะครับข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้ก็มาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่าการปฏิบัติภารกิจของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเข้าตีกี่ครั้งนะครับก็คือเข้าตีจำนวนสามครั้งปะทะกับกองกำลังทหารของเวียดนามจำนวนห้าสิบเจ็ดครั้ง เหยียบกับระเบิดจำนวนยี่สิบห้าครั้งลาดตระเวนรบนะครับลาดตระเวนพิสูจน์ทราบเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยพลีชีพจำนวนสิบเอ็ดนายได้รับบาดเจ็บสาหัสพิการทุพพลภาพนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนาย นะครับก็มาแจ้งให้พี่น้องที่ได้สอบถามเข้ามาได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร